สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AzlaTarot กันอีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอจะขออนุญาตมาเปิดไพ่เช็คพลังงาน แล้วก็เช็คสภาวะให้เพื่อนๆนะ โดยที่แม่หมออยากจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า จักรวาลจะส่งใครเข้ามาให้คุณนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์พลังงานกันสักนิดนึง เนื่องจากว่าวันนี้ดึกแล้ว แล้วก็ทุกคนในบ้านหลับหมดแล้ว แม่หมอเลยจะงดตีขันนะคะ แต่ว่าจะให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งจิตอยู่ในความสงบสบายนะ แล้วก็หายใจเข้าออกลึกยาวช้าสัก สองสาม รอบค่ะ หายใจเอา energy ลบๆ ประจุลบๆออกไปจากร่างกายนะคะ หายใจให้ลึกที่สุดเลยค่ะ แม่หมอขออนุญาตคุรุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไฮเออร์เซลฟ์ ที่คุ้มครองเพื่อนๆอยู่นะคะ ขออนุญาตเปิดทางให้การสื่อสารในครั้งนี้ด้วยการเปิดไพ่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนึกถึงสิ่งที่ต้องการอยากรู้ อยากได้คำตอบ อยากได้คำแนะนำหรือว่าคำเตือนก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ทำใจให้สบายๆ แม่หมอจะมาเปิดไพ่ดูเช็คสภาวะของเพื่อนๆก่อนว่า ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะ โอเค อันนี้สับไปแล้วเหมือนกัน อืม ใบแรกนะคะ หนึ่งดาบ อืม ใบที่สอง Queen of Wands ว้าว โอ้ ใบที่สามค่ะ แปดดาบ แล้วก็ใบสรุป Queen of Swords นะคะ อืม มันมีบางอย่างบล็อกอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ ก็คือว่าใบแรกใบตัวตนเนี่ย แม่หมอมองว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จได้แล้วนะ ใน ในระดับหนึ่ง เพราะว่าการที่เราแบบได้ถือดาบ แล้วมันพุ่งทะลุออกมาจาก ความแปรปรวนทั้งหลาย อาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ เป็นเรื่องสิ่งที่เราเคยไม่เข้าใจ หรือว่าเป็นสิ่งที่คนอื่นทำให้เรารู้สึกไม่ดี หรือใดๆก็ตาม คือทุกสิ่งทุกอย่าง ใบนี้มัน มันหมายรวมได้หมดเลยนะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถผ่านด่านนั้น เอาชนะด่านนั้นมาได้แล้วนะคะ แล้วก็แบบว่า มุ่งมั่นเลยถือ ถือเป้าหมายของเราไว้แน่น แล้วก็พ้นทะลุมาจากปัญหาทั้งปวงนะคะ แล้วแถมยังมีมงกุฎใส่ที่ดาบอีก ก็คือแม่หมอมองว่ามันเยี่ยมมากๆเลยอะค่ะ เพื่อนๆแบบว่าผ่านมาได้ถึงในจุดที่แบบว่า น่าชื่นชมมากๆเลยเนาะ มันจะสิ่งที่ผ่านมาก็จะเป็นทั้งเรื่องความกลัว เรื่องคำพูด เรื่องอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะ แล้วตรงนี้มันมี สีครามด้วยก็คือว่าในในกล้องมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่าหน้าไพ่มันเป็นสีครามนะคะ ก็คือว่า ตาที่สามของเพื่อนๆเนี่ยแม่หมอมองว่า activate แล้วหรือว่าเปิดแล้วหรือว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่มี sense ใช้ intuition ได้เก่งก็เป็นก็เป็นได้นะอืม โอเค ใบขยายใบที่สองเนี่ย ว้าว เป็น king เป็นแบบว่า Queen of Wands เลยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นหรือผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยค่ะ ก็เป็นคนที่ แม่หมอมองว่าเพื่อนๆน่ะทราบแล้วว่าภารกิจ Light Worker หรือว่าภารกิจชาวแสงของตัวเองเป็นอะไร คงกำลังทำอยู่กำลังปฏิบัติอยู่ หรือว่าถ้ายังไม่ได้ทำเนี่ยก็รู้แล้วหรือว่ากำลังจะเริ่มเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอะแบบสู้ๆนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำก็ต้องทำได้แล้วเนาะ แล้วที่สำคัญเลยคือเพื่อนๆเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความเป็นตัวของตนเองเอ่อมีความเป็นตัวของตัวเองนะ เก่งมั่นใจ ทำอะไรว่องไวฉับไว โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องภารกิจจะแบบว่า รู้อะว่าตัวเองต้องทำอะไร เพราะตัวเองเป็นคนมี intuition อยู่แล้วนี่ ใช่ไหม ก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยณโมเมนต์นี้ฉันควรทำอะไรดี ฉันต้องทำอะไรดีอะไรเงี้ยนะคะ และนอกเหนือจากนั้นเพื่อนๆเป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนดูดี เซ็กซี่ รู้จักแต่งตัวนะ รู้จักแต่งตัว รู้จักแต่งหน้า แล้วก็เป็นคนมั่งมีอ่ะ คืออยากกินอะไรได้กิน อยากซื้ออะไรได้ซื้อ อยากชอบเสื้อผ้าแบบไหนซื้อมาใส่ได้ แล้วเป็นคนแบบ ดูดีนะ สวยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยแบบเจริญงอกงาม เติบโตไวดูสิ ที่ไม้มันมีแบบ มีใบอ่อนงอกใช่ไหม คือแบบทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็ขึ้นไปหมดเลยอะนะคะ แต่ว่า เนาะ ดูจะเย็นชาชาเย็นนิดนึงไหม ดูต่อไป <laughs> แต่ดูแล้วก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> เย้สองคนนี้เขา ใครสวยกว่ากันเนี่ยโหกินกันไม่ลงเลยดู <laughs> โอเค ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ มันก็แค่ไพ่ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่บล็อกเพื่อนๆอยู่ มาเปิดเพิ่มดีกว่าว่าอะไรบล็อกนะ หืม ด้อยค่าเหรอคะ โอเค แม่หมอมองว่าสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เริ่มทำภารกิจไปแล้ว หรือว่ายังไม่ได้เริ่มแต่ว่ากำลังจะเริ่มก็ตามอ่ะ เพื่อนๆมีความด้อยค่าตัวเองอยู่ไหมว่าแบบว่าเฮ้ยฉันคงทำไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ฉันยังไม่เก่งเลย ฉันยังไม่พร้อมเลยแบบเนี้ย ความคิดแบบเนี้ยจากประสบการณ์เก่าๆด้วยว่าเฮ้ยเราเคยทำเรื่องแบบนี้แล้วมันไม่ work เลย หรือเรื่องอะไรทำนองเนี้ยมันไม่ work เลย หรืออาจจะเป็นคำที่พวก ผู้คนเขาแบบว่าเคย เคยเหยียดไว้ เคยเรียกว่าอะไรอะ ตราหน้าไว้ว่าเฮ้ยแกคงทำไม่ได้หรอก หรือว่าแกทำไม่ดีหรอก หรือว่าอาจจะเป็นตัวเราเองนั่นแหละที่ คิดกับตัวเองแบบนั้นนะมันทำให้บล็อกเข้าใจไหมเพื่อนๆ แล้วสมมติว่าเพื่อนๆทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเพื่อนๆทำภารกิจอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆมีความคิดแบบด้อยค่าตัวเองไว้ back in the head ฝรั่งเขาจะเรียกกันแบบนี้เนาะ ก็คือว่าเหมือนมันมีอยู่ในหัว มันอยู่ในหลังหนังหัวหลังหัวเรา หรือว่าในจิตเราอย่างเงี้ยว่า เฮ้ย ฉันคงไม่เจ๋งหรอก ฉันทำไม่ได้หรอก มันคงไม่ไปถึงไหนหรอกอะไรเงี้ย คือถ้าเราทำไปแล้วเรามี mindset แบบนั้นอะ เออ มันก็จะแบบว่าทำได้ไม่โอเคอะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้มั่นใจ เราไม่ได้วางใจไว้ใจในตัวเราหรือในจักรวาลสุดๆอะว่า ยังไงเราก็จะทำได้อย่างเงี้ย เหมือนอย่างที่ แม่หมอเคยบอกเสมอเลยว่าเวลาเราเช็คไพ่สภาวะดูตัวตนแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าพลังงานมันไม่ตรงอ่ะ ให้เพื่อนๆเลื่อนผ่าน เพราะว่าจิตของเราอ่ะมันเป็นกระแสมันมีพลังอำนาจ มีพลานุภาพมากในการที่ถ้าเรามีความคิดอะไรอ่ะเราคิดบ่อยๆอ่ะมันจะเกิดเป็นจริงไง ถ้าเพื่อนๆมัวแต่คิดว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกด้อยค่าฉันไม่เก่งพออะไรเงี้ย มันจะทำให้สิ่งนั้นไม่สำเร็จ หรือว่าสำเร็จแต่ว่าช้าหรือว่าออกมาไม่ดีอะไรเงี้ย หรือว่าถ้ายังไม่ได้ทำก็เริ่มทำได้แล้ว เอาไอ้ความด้อยค่าคำพูดของคนหรือว่าที่ดูถูกตัวเองไว้ หรือว่าคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมยังไม่เก่งอะไรเงี้ย ต้องทำตามคนอื่น หรือว่าแบบ อืม นั่นแหละ นะ เอาออกไปจากหัว อย่าเก็บมันไว้มันไม่ดี แต่ถ้าผ่านพ้นไปได้โหยดูสิ โคตร fierce อะ เนาะเพื่อนๆ ถ้าผ่านพ้นไปได้เนี่ยนะ เพื่อนๆก็จะเป็น Queen of Swords คือ คนนี้นี่ พอกันนะคะ นะคะ แต่ว่ายายคนนี้เขาจะบอกว่าเด็ดขาดกว่า เฮ้ย ยกมือขึ้นมาเลย ฉันพูดแบบนี้นะ ฉันทำแบบนี้ มันก็คืออย่างนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้จะเป็น คนที่มีการสื่อสารเก่งมากๆนะ รู้ว่าตัวเองต้องเอ่อ รู้จังหวะว่าตอนนี้ควรผ่อน ตอนนี้ควรเร่ง พูดอะไรก็เป็นคำพูด หยิบจับอะไรก็เป็นความประสบการประสบความสำเร็จไปซะหมดนะ เป็นคนที่เด็ดขาดมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านพ้นเรื่องการด้อยค่าไปได้ แล้วก็ดำเนินเรื่องของตัวเอง ดำเนินภารกิจของตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นงานงานในมิติที่สามก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นภารกิจแบบจิตวิญญาณอย่างเดียว แต่แม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจิตวิญญาณเนี่ย เออ นะ ถ้าเกิดว่าแม่เพื่อนๆผ่านพ้นไปได้ เพื่อนๆก็จะเป็น Queen of Swords ที่มีความมั่นคงนะคะ แต่ว่าให้ระวังนิดนึงว่าเมื่อถึงจุดนี้เพื่อนๆอาจจะ เอ่อ lack อาจจะ อาจจะมีความรู้สึกที่เป็นแบบว่า ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การพูดจาแบบ ประนีประนอมถ้อยทีถ้อยอาศัยอะ น้อยลงเนาะ ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเพื่อนๆประสบความสำเร็จและเอา เอาไอ้ความด้อยค่าของตัวเองออกไป แล้วมันสำเร็จขึ้นมาสิ่งที่เพื่อนๆทำโปรเจกต์ที่ทำอยู่อะนะ อย่าลืมว่าเราต้องเม-เราต้องมีเมตตาถ้อยทีถ้อยอาศัยอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะ นะ โอเค ก็นี่เป็นพลังงานที่แม่หมอเช็คให้นะ ถ้าเกิดว่าตรงก็ไปฟังกันต่อ แต่ถ้าไม่ตรงเพื่อนๆสามารถเลื่อนผ่านไปก่อนได้นะคะ เพราะว่าพลังงานมันเป็นกระแสเนาะ แล้วมันก็มีอานุภาพมากๆจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องรับสิ่งใดที่มันไม่ตรงกับพลังงานของเราเอามาไว้ในจิต เพราะว่า มันจะสามารถเป็นจริงขึ้นได้นะคะ และในอนาคตถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบังเอิญ เปิดผ่านมาดูคลิปเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวาระที่เพื่อนๆจะต้องเรียนรู้เรื่องที่แม่หมอกำลังทำนายเนี่ย ในช่วงนั้นนะ โอเค สับไพ่อีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวทีนี้แม่หมอจะมาเปิด หกใบ คราวนี้ขอเปิดแค่หกใบ เพราะว่า อยู่ต่างจังหวัด แล้ว เน็ตมันแพงต่างประเทศเนาะ มันไม่มี Wi-Fi อะค่ะ อยู่บ้านพักพักตากอากาศบนเขาเนาะ แม่หมอก็เลยต้องซื้อ Wi-Fi แล้วโหลดลง YouTube ทีหนึ่งโห มันกิน เน็ตมาก บ่นอีกนะ <laughs> ขอหกใบเนาะ ใบแรกนะคะ ว้าว Temperance ใบที่สอง <laughs> สามดาบ เรื่องหัวใจเหรอ เดี๋ยวต้องดูไพ่ประกอบ <laughs> ใช่ด้วย ห้าถ้วย เปิดไพ่จิตวิญญาณ เราเราตั้งหัวข้อไว้ว่าจักรวาลจะส่งใครมาใช่ไหม โอเค เราอย่าหลุดหัวข้อนะ อืม โอเค เอ่อ Temperance สามดาบ ห้าถ้วย แปดเหรียญ เอ่อ เด็กถือถ้วย แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่ ใต้สำรับเป็น <laughs> เหรียญเหมือนกัน อ่ะ อันนี้หนึ่งเหรียญ อันนี้เด็กถือเหรียญค่ะ วางไว้ตรง นี่แหละ นะคะ อันนี้เอาไว้สับเนาะ อุ้ย แม่หมอมองว่าสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณนะคะ ณ ขณะนี้เป็นคนที่จะทำให้คุณน่ะ <laughs> ต้องแบบว่าปรับสมดุล เป็นคนที่จะมาสอนวิธีปรับสมดุลให้คุณ อ่า ไม่ เรามองเป็นเรื่อง เรื่องพลังงาน เรื่องจิตวิญญาณเนาะ ก็คือว่าคนคนนี้ค่ะ เขาเข้ามา เขาเป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคน อาจจะรุ่นรุ่นเดียวกับเพื่อนๆ แม่หมอมองว่าเขาไม่ได้อายุเยอะกว่า แต่ว่าเขามีความประเสริฐในตัวนะ เขามีปีก เขาเป็นแองเจิลใช่ไหม ก็คือว่าเขามีความประเสริฐ มีความน่านับถือใน ในตัวเองบางอย่าง ถ้าเป็นว่า ถ้าเป็นอายุเท่าๆกัน หรือว่าอายุน้อยกว่าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ เป็นคน เป็นคนดีอะว่างั้นนะ เป็นคนที่แบบน่านับถือคนนึงอะ แล้วเขามีความสมดุลในตัวเอง เขาค่อนข้างสมถะด้วยนะ คือไม่ใช่คนที่ติดหรูแต่งตัวดีอะไรมากมาย ไม่ได้ให้ความสำคัญกับปัจจัยหรือว่าสิ่งภายนอกอะ คือเป็นคนแบบว่าสมถะ แล้วเขาเป็นคนสมดุล เป็นคนที่น่านับถือมากๆคนหนึ่งเลยแหละนะ เขา เขามีความอ่อนนุ่ม มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวเอง เพราะว่าด้วยที่ว่าเท้าข้างนึงอยู่ในน้ำ เท้าข้างนึงอยู่บนบกเนาะ <coughs> แล้วมันก็มีความเจริญงอกงามอยู่ใกล้ตัวเขานะ เขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเขาจะทำให้มันมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเขาสมถะไง เขาเอาแค่นี้แหละ แบบเป็นคนพอเพียง ไม่อวดด้วยนะ แล้วก็มีองค์ความรู้ มีแสง เอ่อ เขาจะมา เขาเป็นคนที่มีความสมดุลในตัวเอง แล้วเขาจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ เพื่อสอนวิธีจะด้วยทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่เถอะ ให้เพื่อนๆมีความสมดุลมากขึ้นในชีวิตนะคะ อืม แต่ว่าเขาเข้ามาแล้วเขาจะชักนำ เหมือนเขามาปราบเซียน เหมือนเขามาเปิดปม เปิดโปง <laughs> ไม่ใช่เปิดโปง คือเมื่อคนคนนี้เข้ามา มันจะทำให้เพื่อนๆเกิดความกลัวต่างๆ ที่มันฝังลึกอยู่ในใจ ที่มันจะต้องแก้ไข เพราะว่ามันมี สีของจักระที่หนึ่งเนาะ มันจะเป็นความกลัวซะเยอะ หนึ่ง สอง นะคะ ความกังวลต่างๆ แบบเขา เขาจะเข้ามา เขาไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเป็นแบบนั้น แต่เราเองอะ พอคนคนนี้เข้ามาเราจะรู้สึกแบบ เฮ้ย ไอ้ของเก่าต่างๆ ที่มันเคยอยู่ข้างในลึกๆอะมันผุดขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย เนี่ยแหละมันต้องทำให้เราสมดุลไง อืม ใบที่สองนะคะ ก็คือสามดาบ ตรงเนี้ยแม่หมอมอง แม่หมอไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเรื่องความรักไง แต่ว่ามันแบบมันขึ้นมาแบบเนี้ย สองอันอย่างเงี้ย มันเป็นแบบอื่นไม่ได้อะ เออ ก็คือว่า อ่า เขาอาจจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ ทรงเสน่ห์ เป็นคนที่ตรงสเปคเรา น่ารักมากๆเลย เป็นคนแบบว้าว คนนี้ดีๆ อย่างเงี้ยนะ แต่มันมีเรื่องบางอย่าง เช่น เขาอาจจะไม่ได้สนใจเราในรูปแบบคู่รักก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีคนรักของเขาอยู่แล้วก็ได้ หรือเราอาจจะมีคนรักของเราอยู่แล้วก็ได้ จนทำให้แบบมันรู้สึกเจ็บอะ แล้วเราไม่ใช่ใครทำเจ็บ คือ <laughs> เราอาจจะทำตัวเราเองเจ็บก็ได้นะ อ่า หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องคำ คำพูดการสื่อสารของเขาที่มันแบบว่า มันไม่ได้เป็นอย่างใจเราต้องการอะ อืม ไม่รู้นะ มันรู้สึกแบบนี้เองว่า คนที่ทำให้เราเจ็บเนี่ย มันไม่ใช่เขาอะ มันเป็นเราที่ทำตัวเองเจ็บนะ เสียศูนย์ว่างั้นเถอะค่ะ เนาะ คน คน คนคนนี้เข้ามาแล้วแบบว่าปราบเซียนเสียศูนย์เลย แต่ว่าเขาก็ดีๆของเขาอยู่ <laughs> ไม่ได้ทำอะไร ฮะ ลูกดวงดิฉันเนี่ยค่ะ ทำตัวเองนะ ถ้าเขายังไม่ได้เข้ามา ก็ถ้าเขาเข้ามาฟังคลิปนี้เวลาก็แบบว่าเตรียมตัวไว้ก่อนนะ จะได้รู้เกมไง เออ นะคะ แล้วพอมันแบบว่า เออ รู้สึกเจ็บเนาะ ด้วย ด้วยสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมสิ่งต่างๆมันพังทลาย ความรู้สึกดีๆ ที่เคยทำให้ไป ที่เคยรู้สึกไป หรือว่าที่มันเกิดขึ้นในใจ มันพังทลายลงนะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมว่า เออ มันไม่ มันไม่มีอะไรแย่ไปขนาดนั้นหรอก มันก็แค่ล้มไปสามถ้วย แต่ข้างหลังเรามันยังเหลืออีกสองถ้วย อีกสองถ้วยดีๆเลยนะคะ ที่ตั้งรออยู่ข้างหลังเนาะ มันเพื่อนๆเขาบอกแล้วว่าเขามาทำให้เราสมดุลมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ มันมีเรื่องดีๆให้เรียนรู้ในการเจ็บปวดเสียใจเสมอเลยนะคะ สำหรับทุกเรื่องในชีวิตเลยอะ เราเรียนรู้อะไรบางอย่างจากสิ่งที่เราเสียไปหรือสิ่งที่มันไม่ได้เป็นดั่งใจเราเสมอ ขอให้มองตรงนั้นดีกว่าเนาะ อือฮึ แล้วก็ เนี่ย พอมันเกิดความรู้สึกแบบนี้แล้วใช่ไหม แม่หมอมองว่าเพื่อนๆก็จะกลับมาตั้งหน้าตั้งตานะคะ ทำงานเสริมความมั่นคงให้ตัวเอง อ่า อาจจะเป็นงานในมิติสามก็ได้นะคะ หรือว่างานภายในเช่นการ self love การกลับมาพัฒนาตัวเอง ในเมื่อเขาสมถะแล้วเราก็สมถะด้วยดิ ฮะ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องแต่งเยอะนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเราไปนะ พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาของเราไป อันนี้ใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่ามันเป็นไพ่เหรียญ ไพ่เหรียญเนี่ยจะใช้เวลาสักนิดนึงเนาะ ไม่ไวเหมือนไพ่ไม้ ไพ่ดาบนะคะ แต่ว่าช้าชัวร์ ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ หรือถ้าไม่ใช่ตัวเราที่กลับมาพัฒนาตัวเอง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เขานั่นแหละค่ะ คนคนนี้นั่นแหละนะ เขาจะใช้เวลาของเขาในการ อ่า อาจจะเป็นพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ได้มองว่าเป็นความสัมพันธ์แค่คู่รักอย่างเดียว อาจจะเป็นความสัมพันธ์ อ่า ในที่ทำงานก็ได้ แบบใช้เวลาของเขาในการเรียนรู้สิ่งต่างๆไปเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ทันใจเราบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ ทุกอย่างช้าชัวร์ดี ตั้งใจค่อยๆทำนะคะ ทุกอย่างมัน มันเป็นแบบนั้นได้ จะเร่งก็ได้ จะช้าก็ได้ อยู่ที่จังหวะของเราเอง เรารู้ตัวของเราเองว่าเราควรผ่อนควรเร่งตรงไหนนะ อืม ทีนี้มันก็จะมีความแบบว่า คิดถึงคะนึงหานะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าจะจับต้องไม่ได้หรอก เหมือนภาษาสุภาษิตเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบแค่คืบ เหมือนแบบแค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้น แต่ก็มองเห็นหน้ากันแต่ไม่มีวันได้ใจ โอ้ เจ็บ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้น อ่ะ ประมาณนั้นแหละ คือประมาณว่าสิ่งที่เราคิดถึงนึกถึง หรือเฝ้า เฝ้าระลึกถึงสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่อะไรที่ไม่อาจมองเห็นได้ ไม่อาจจับต้องได้ แต่มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่าเราได้แค่มองเท่านั้นน่ะ เรา เราไม่อาจจะ เราไม่อยากจะ เราไม่อาจเอื้อมที่จะไปจับมัน เพราะว่าเดี๋ยวความรู้สึกดีๆนั้นน่ะ มันจะเสียไป เฮ้ย เพื่อนสนิทหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเนาะ แล้วแบบว่ากลัวเสียมิตรภาพอะไรเงี้ย เออ แม่หมอก็พูดไปเรื่อย แต่เป็นไปได้จริงๆนะ ว่ามันมองอะ แล้วมันก็คิดถึง แล้วมันก็นึกถึง แต่ว่าไม่ใช่อะไรที่ไกลตัวที่เราจะไม่สามารถแบบพูดคุยได้หรือมองเห็นได้ แต่เอาเขาไว้ในถ้วยแห่งความรู้สึกของเราอะ เออ แล้วเราถือเขาไว้ แล้วเราชื่นชมเขาอะไรเงี้ย คงจะดีสักกว่าให้เราไปเปิดเผยอะไรบางอย่างแล้วความสัมพันธ์มันจะต้องเสียไป เป็นไปได้แบบนั้นจริงๆเหมือนกันนะ ส่วนตัวนี้ขอเปิดเพิ่มนะคะ อ่า มันจะต้องมีความพยายามในการ มีความไพ่พยายามสองอันแล้วนะนี่ เออ อันนี้ก็ให้มา balance โอเค นั่นแหละค่ะ เนี่ย เพื่อที่จะให้บรรลุผลใน ในสิ่งสิ่งนี้ที่คนคนนี้ คุณ คุณ balance man หรือคุณ balance woman เข้ามาสอนเพื่อนๆน่ะ เพื่อนๆจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเนาะ แบบว่า สั่งสมประสบการณ์ เรียกประสบการณ์เก่า เกณฑ์ประสบการณ์ใหม่ มาทำงานภายในครั้งนี้ มาจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองในครั้งนี้ แล้วมันจะผ่านไปได้ มันจะผ่านไปได้ ในที่สุดเพื่อนๆจะถือเหรียญที่เพื่อนๆเฝ้าประกอบมันขึ้นมา ตั้งใจทำมันขึ้นมาเนี่ยนะ เหมือนประกอบตัวเองเป็นรูปเป็นร่างได้อีกครั้งอะ แล้วก็ balance ได้ เห็นไหม แม่หมอพูดเรื่องความกลัวใช่ป่ะ ว่าเขาจะมาเป็นคนขุดปม เขาจะมาช่วยเพื่อนๆสะท้อนปมอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆจะผ่านมันได้ ด้วยจักระ เอ่อ มันเป็นความกลัวเป็นอารมณ์ใช่ไหมคะ สีแดงจักระที่หนึ่ง จักระที่สอง สีส้มเนาะ มันมีสีเขียวด้วย สีเขียวนี่เป็นจักระที่สี่อยู่ที่หัวใจนะ ก็คือว่า เออ เมื่อเราแบบว่าผ่านประสบการณ์ทำงานกับตัวเองนะ เอ่อ ทุกๆอย่างมาแล้วเนี่ย แล้วเราจะมีจิตใจเอาทุกอย่างมา มาแบบว่ามาประมวลผลที่หัวใจที่จักระที่สี่ แล้วเพื่อนๆก็จะได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเราจัดการกับมันได้ เราสามารถสมดุลมันได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ถึงจะยังไม่เพอร์เฟกต์แบบที่เราต้องการ ที่เราพอใจหรือที่เราควรจะเป็น แต่มันจะดีขึ้นจริงๆ มันจะสม สมดุลขึ้นกว่าแต่ก่อนจริงๆนะ คนคนนี้มีผล กับเพื่อนๆมากเลยที่จะทำให้แบบว่าเออเรา เราเป็นคนที่โอเคขึ้นน่ะ สุดท้ายค่ะ ไพ่หลังสำรับเป็นเด็กถือ อารมณ์ขึ้น เป็นเด็กถือเหรียญนะ อืม แม่หมอมองจริงๆว่า แม่หมอชอบมากอยู่อย่างที่ว่า ทุกคนในที่นี้แต่งตัวน้อย คือแม่หมอเป็นคนสมถะไง แม่หมอเป็นคนแบบว่า มีเสื้อผ้าน้อยๆ เครื่องประดับน้อยๆ อย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเราดูดีน้อยไปกว่าคนที่เขาใส่เยอะๆอะ เออ มันเป็นเพราะว่าเราชอบมินิมอล อะไรประมาณเนี้ย แล้วไพ่ทั้งหมดเนี้ย เป็นคนน้อยๆอ่ะ เออ ฉันชอบแบบพวกเธอนะคะ ก็คือว่าในที่สุดแล้ว นอกเรื่อง ในที่สุดแล้ว เหรียญที่อยู่ในมือเนี่ย มันก็จะมั่นคงยิ่งขึ้น มันจะมีจุดหมายที่ ไกลกว่าเดิม มีความมุ่งมั่นในสายตา มีความมุ่งมั่นกว่าเดิมว่า เฮ้ย เรารู้จริงๆนะ ว่าเราต้องการอะไร ว่าเราจะไปที่ไหน ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ พัฒนาตัวเองแบบไหนอยู่ แล้วตัดสิ่งภายนอกที่มันฉาบฉวยออกไปอ่ะ แล้วเป็นเนื้อในของเราจริงๆอ่ะ ที่มีความแบบว่า ศักดิ์สิทธิ์ มีความใส มีความสว่างอ่ะ มีความมุ่งมั่นที่จะเดินไปเพื่อ จุดมุ่งหมายนั้นนะเพื่อนๆ แบบที่ ดีเลยแหละ ดีมากๆเลยแหละ แต่ว่าใดๆแล้วมันเป็นแค่การเริ่มต้นนะ เพราะว่าคุณเพจเนี่ยเขาเป็นไพ่เด็กค่ะ นะ มันก็หมอแม่หมอมองว่ามันจะมีการพัฒนา วัฏจักรเนี้ย วิธีการ balance ตัวเองของเราเนี่ยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะ อืม มองแบบนี้ค่ะ โอเค ครบแล้ว ทีนี้แม่หมออยากจะเปิดไพ่ ออราเคิล เพื่อดูว่าจักรวาลเขาจะแนะนำอะไรเพื่อนๆเพิ่มเติมสักสองใบนะคะ โอเคค่ะ สองใบนะ ใบแรก อืม Change course. A closed door is an invitation from life to move in an even better direction. It's time to change course. ว้าว มันเข้า มันล้อกัน มันล้อกัน อีกใบหนึ่งนะคะ Self worth. Why settle for crumbs when you deserve a whole meal? ว้าว เขาบอกว่าเอาใบแรกก่อนนะคะ ดูไพ่สวยมากๆเลยเนาะ อืม เขาบอกว่ามันมีกุญแจอยู่สามดอกเนาะในไพ่ แล้วมันมีประตูอยู่ประตูเดียวใช่ปะ แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อ ในคำอธิบายเขาบอกว่าประตูที่มันปิดอยู่อ่ะ มันเหมือนเป็น เอ่อ บัตรเชิญจากชีวิต บัตรเชิญของชีวิต ให้เราเลือกไปเปิดอีกประตูหนึ่ง เข้าใจใช่ไหม คือถ้าเพื่อนๆเคย manifest ไหม เคย manifest เอ่อ แม่หมอเชื่อว่าทุกคนเคย manifest แต่เชื่อเหมือนกันว่า manifest แล้วไม่ได้ แล้วบางครั้งก็ได้ บางครั้งไม่ได้ คือจะบอกแบบนี้ค่ะว่าจักรวาลเนี่ยเขารู้ว่าสิ่งใดเหมาะกับเรา บางทีเรา เอ่อ manifest ว่าเรา เราขอแหวนเพชรนะ แหวนเพชรหนึ่งกะรัต เออ เราไม่ได้เว้ย <laughs> แล้วทีนี้ที่หลังเรามาได้แบบว่า เอ่อ ต่างหูแทน ต่างหูเพชรแทนอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าเขารู้ว่าสิ่งใดเหมาะกับเรา แล้วถ้าเราทำตัวดีแล้วเป็นเด็กดีเป็นลูกรักจักรวาลแล้วนะ เออ แล้วเราไม่ได้สิ่งนั้นน่ะ อย่าเพิ่งไปน้อยใจ เพราะว่าจักรวาลรู้ว่าอะไรที่เหมาะกับเราแล้วดี ดีสำหรับเราในช่วงไหน ถ้าเราขอสิ่งนี้แล้วเราไม่ได้ตรงตอนเนี้ย มันอาจจะเป็นเพราะว่ามีอย่างอื่นที่รอเราอยู่ก็ได้ ที่จักรวาลเตรียมจะมอบให้เราอยู่แล้วอะ อันเนี้ยมันคล้ายๆกันค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินเข้าไปใน เอ่อ เหตุการณ์หนึ่ง สิ่งสิ่งหนึ่ง หรือว่าอะไรก็ตาม แล้วมันไม่ได้ดังใจอะ ประตูบานนั้นน่ะมันปิด มันอาจจะเป็นคำเชิญของชีวิตให้ไปเปิดอีกบาน ไปเปิดใบอื่นที่มันใช่กว่า อือฮึ นี่รูปเค้กนะ self worth การมีคุณค่าของคุณเองอะ self love อืม เขาบอกว่า มันล้อกันด้วยนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าหิวเนี่ย ทำไมจะต้องกินแค่แบบก้อนขนมปังเล็กๆอะ ทำไมไม่แบบว่า ใน ในเมื่อคุณน่ะควรจะได้รับอาหารดีๆ อาหารดีๆทั้งมื้อเลยดีกว่าเงี้ย เหมือน สุภาษิตไทยก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ เออ ทำไมเราต้องกินอะไรเล็กๆอะ ทั้งที่เราอะโหแบบ มีเงินพอ อันนี้เป็นแค่เปรียบเทียบนะคะ มีเงินพอ มีความสามารถมากพอที่จะได้อะไรที่ใหญ่กว่านั้น ไพ่สองใบนี้ Oracle ล้อกันนะคะ เออ แม่หมอก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ใจเย็นๆนะ บางอย่างเนี่ยมันไม่มี ทางลัด สมมติว่าเส้นทางการตื่นรู้ เส้นทางสายจิตวิญญาณของเพื่อนๆเนี่ย มันจะต้องเดิน ขึ้นไปบนนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าระหว่างเนี้ยมันจะต้องผ่าน checkpoint หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะ จนถึงบนนั้นใช่ไหมคะ เพื่อนๆไม่สามารถ ลัดได้ ว่าอ้อมไปทางนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องมี checkpoint เหล่านี้ เพื่อนๆอ้อมไปได้ แต่อี checkpoint พวกนี้เดี๋ยวมันวิ่งตามไปค่ะ คือยังไงเราก็ต้องผ่านมัน แล้วถ้าเราไม่ทำตอนนี้ มันก็จะยากขึ้นไปอีก เมื่อเราแบบเลี่ยงมันแล้วไปทำคราวหน้า แล้วทำไมไม่ทำซะเลยอะ อย่างเงี้ย เอ่อ มันไม่มีทางลัด แต่ว่ามันเร่งได้นะ เร่งได้โดยการฝึกจิตแทนที่เราจะเดินใช่ปะ ถ้าเราฝึกจิตดีๆ รู้ตัวรู้ตนมีสติแล้วอาจจะวิ่งแล้วมันเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีทางลัด แต่มีวิธีเร่ง นะ อืม โอเค เพื่อนๆ ในคอมเมนต์น่ะ ถ้าอยากรู้อะไรเรื่องเรื่องอะไร สงสัยเรื่องอะไรเพิ่มเติมอ่ะ ก็บอกได้นะคะ บางทีแม่หมอก็นึกไม่ออกว่า เฮ้ย วันนี้ เอ่อ ฉันจะพูดเรื่องอะไร เพราะว่าสิ่งที่พูดทั้งหมดในคลิปที่ผ่านมา มันเป็นสิ่งที่ส่งตรงมาจากครูรุ จาก ไฮเออร์เซลฟ์ ของแม่หมอ จาก Collective จากครูรุของเพื่อนๆ ให้บอกเรื่องนี้ ให้พูดเรื่องนี้อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องอะไรเฉพาะเจาะจงอะ สามารถบอกได้นะ เปิดไพ่เฉพาะเรื่องนั้นก็ได้เหมือนกันนะ โอเค เอ่อ ถ้าเกิดว่าชอบถูกใจการอ่านไพ่สไตล์แม่หมอนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นแรงใจให้แม่หมอเนี่ยออกมาสื่อสารออกมาอ่านไพ่ เป็นตัวกลาง เป็นสื่อกลาง ให้เพื่อนๆได้สื่อสารกับ Higher Self ของตัวเองแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ